คุณเองก็เป็นได้นะ
เป็นไรอะ
เป็นท่อน้ำเลี้ยงให้กับพรรคประชาชน พวกเราพร้อมแล้วครับที่จะให้ทุกคนบริจาครายเดือนผ่านการตัดบัตรเครดิตและบัตรเดบิตแบบง่ายๆ เพียงแค่ใช้บัตรประชาชนและเบอร์โทรศัพท์ เข้าไปที่เว็บไซต์ donation.peoplesparty.or.th กดปุ่มบริจาคให้กับพรรคประชาชนครับ จากนั้นถ่ายรูปหน้าบัตรประชาชนพร้อมกรอกข้อมูลส่วนตัว ทำการเลือกบริจาคแบบรายเดือน จากนั้นเลือกจำนวนเงินและจำนวนเดือนที่ต้องการบริจาค ตรวจสอบข้อมูลให้เรียบร้อยครับ แล้วยืนยันตัวบุคคลด้วยรหัส OTP ที่ได้รับ ระบบจะพาคุณไปยังเว็บไซต์ของ Pay Solution เพื่อกรอกข้อมูลบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตต่อไป เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ง่าย
เห็นไหมครับ เพียงเท่านี้คุณก็ได้เป็นท่อน้ำเลี้ยงให้กับพรรคประชาชน ที่มาจากประชาชน เป็นของประชาชน ทำเพื่อประชาชน
โอ้โห อย่างนี้ก็ต้องชวนเพื่อนมาบริจาคแล้ว
ไม่ว่ากี่บาทที่คุณบริจาค คุณคือหนึ่งในเจ้าของพรรคประชาชนครับ